ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่รถแล้วนะคะ ก็แวะฟังเสียงเพลงนะคะ หาขึ้นรถนะคะ โอ้โห น้องหมามาเที่ยวด้วย <laughs> เดี๋ยวชมบรรยากาศนะคะที่กรุงปารีส เออ ข้ามฝั่งไปแอมข้ามฝั่งกัน อืม ท่านดอกเตอรคะ ไปค่ะ เจอเจอ เจอเจอ บรรยากาศนะคะ รถบัสชมเมืองฮะ โอเคเห็นไหม มีปั่นจักรยานด้วยนะคะ ทั้งรถทั้งจักรยานนะคะ ไม่ต้องหยุดเออ <laughs> ตามสัญญาณไฟนะคะ พร้อมฝ่าไฟแดงตลอด นี่ค่ะ รถบัส วี ยาว เป็นไงคะ บรรยากาศฟินมาก ไปเราต้องขึ้นขึ้นรถบัสแล้ว โอเค มุมไหนคะด็อกเตอร์ ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่คันนู้นเหรอคันนู้นมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
นั่นไงหมวกสีส้มน้องนั่นไง ใช่ไหม
ที่เรายืนตรงนั้น
ใช่ใช่เขารอกันตรงนู้น เขาเปลี่ยน
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ค่ะ โอ้ยแต่เขาจะเบรกไหมเนี่ย โอ้ย นี่ค่ะน้องหมวกสีส้มจำน้องหมวกน้องนะ ไปกันได้หรือเปล่าคะหรือว่าต้องรอไฟเขียว ของคนเดิน
ไปกัน
ค่ะ
Piéton, attention, traverser en deux
อ่าเตรียมพร้อมแล้ว โอ้นะคะ
รอก่อนรอก่อน
นี่ค่ะ โอเค เรากำลังจะเดินไปค่ะ นะคะ ต้องมีสัญญาณไฟเขียวแบบนี้นะคะ เราถึงจะเดินข้ามได้ แต่ก็ต้องดูรถด้วย เพราะรถเขาจะไม่เบรกนะคะ เวลาที่ปารีสตอนนี้ก็ สิบเอ็ดสี่สิบ โอเค ทั้งเดินทั้งจักรยานนะคะ ทั้งมอไซค์ขวัดไขว่กันมา อันนี้เขาขึ้นรถโค้ชตรงนี้ไหมคะ
เราเรายังหารถยังไม่มา
โอเค
เดี๋ยวเราเกาะกลุ่มกันตรงนี้ก่อนดีกว่า
ไม่เมื่อกี้เห็นพี่พี่อาร์ตเขามาแล้วไง
พี่
ก็เลย
พี่อาร์ตเขาอะเข้ามานี่แล้วเหรอ จากตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ เขาเดินมาแล้วเขาก็ไล่ให้เดินมาเนี่ย ก็ให้มา มารอที่เดิม
นู่นป่ะ
อ๋อ นั่นไงเขาไปเอาของอยู่
นั่นไง นั่นน่ะใช่พี่อาร์ตเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออนั่นไง
เออ
หิ้วอะไรใครมากมาย
ตายละ
เป็นได้ทุก
แล้วคือ คือต้องรอตรงไหนเรารอฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
นู่นนู่นคุณดาวเออไม่ใช่หรอกเราถือเสื้อแดง
เขาบอกให้ให้ขึ้นรถ
แสดงว่าต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งที่เดิม
จะไปเจอที่ร้านอาหารเดี๋ยวผมขอเช็คกับพี่อาร์ตแป๊บนึงว่าเราไปร้านเดียวกันไหม
อืม เหมือนเอมิลี่เลย น่ารักมาก นี่ค่ะ
สวยจัง
ชื่นชม
อืม
นะคะ นั่งชื่นชมความงดงามของฝรั่งเศส ท่านดรน้อยนะคะ กล่าวอะไรนิดนึง บอก
ก็ปารีสก็มีเสน่ห์เสมอค่ะ
บอกเล่า
เวลามานั่งใต้ต้นไม้ใน park นะคะ แล้วก็มีนกแบบเนี้ยค่ะ ก็จะนึกถึงวันเก่าๆนะคะ เพราะว่าปารีสก็คือปารีสค่ะ ที่สงบและให้ความสุขกับทุกคนน่ะค่ะ นะคะ
โอเค
วันหลังมาเที่ยวด้วยกันนะคะ
โอเคค่ะ โอ้โห ทุกคนเก็บเกี่ยวความประทับใจเนาะต่างๆนะคะ เดี๋ยวป้อมเอาลงช่องให้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะคะ นี่ต้นไม้เขาก็ตัดแต่งทรวดทรงแบบงดงามมาก ผ้าพันคอเท่ๆ ลักษณะการพันผ้านะคะ เนี่ยค่ะ ตึกรามบ้านช่องที่สวยสดนะ แล้วก็มีเก้าอี้
ไม่ได้คุยกับพี่เลยบอกโพสท่ายังไม่มีเลย
นี่ค่ะ ใบเมเปิล นี่ อ่า แล้วก็ เออ สวย เก็บบรรยากาศนะคะ ดื่มด่ำความประทับใจนะคะ นั่งรอเพื่อนๆไปด้วย เขาก็จะมีแบบทั้งปั่นจักรยาน ทั้งลากกระเป๋าแบบนี้เลย นี่ ชอบ นี่เดี๋ยวแอบถ่ายรูปไปฝากทุกคนนะคะ จอดรถนะคะ มีผ้าคลุมรถพร้อม
คืนใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ที่มา
แล้วของน้องอยู่ต่อเลย ถ่ายต่อเลย
ชิ้นหนึ่ง จะได้กลับบ้านแล้ว
อีก
อืม
อาทิตย์หนึ่ง
จะครบเดือนแล้ว
โอ้ my god
ไม่ครับผมเป็นคนสกลนคร
อืม
พี่ยี่ห้อนี้นะช็อกโกแลต
อร่อยสุดใช่ไหมอ่าอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้
คือ
ช็อกโกแลต
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปบ่ายเนี้ย
เดี๋ยวจะไปซื้อช็อกโกแลต เดี๋ยวซื้อไปฝากลูก
กระเป๋าหรืออะไรเอ่ย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตพี่
ช็อกโกแลต
ใช่
ต้องถามเขาอ่ะต้องดูว่าแพ็กเกจที่เขาแพ็คอ่ะมันมันเป็นยังไงไม่งั้นเดี๋ยวเอาเข้าเอาออกเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนมันจะแบบเป็นก้อน
ใช่ใช่พี่ก็ยังคิดอยู่ว่าต้องซื้อที่มันแยกแพ็กเกจแพ็กเกจ ใช่ อ่าอ่า
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยพี่ไปชั้นหนึ่ง
อืม
อ่าอ่า
เนี่ยมันจะเป็นตู้อย่างนี้เลย
อืมฮึ
ชั้นหนึ่งเลย
อืม
แหล่งช้อปปิ้งนะ
อืม
น้องกำลังแนะนำแหล่งช้อปปิ้งให้กับพวกเรา
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะต้องไป
ครับ
<coughs> บ่ายนี้แหละเดี๋ยวไปทานข้าวก่อน
อืม อืม
เล็งอะไรไว้แบบพุ่งไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน กว่าจะทำแท็กกว่าทำอะไร
แล้วออกมากันหรือยัง
อื ม
อืม มันต้องรักษา
มันเลท
แฮปปีมากค่ะ
เวลาเพราะว่าเดี๋ยวต้องวิ่งกันที่สนามบินแล้วพี่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นฮะ ไหนล่ะ
เดี๋ยวพบกันนะคะ
อ๋อ